คุณเคยไหม รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล มีคนรายล้อมมากมาย คอยทักทาย แสดงความห่วงใย แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน ผมเองก็เคยเป็นครับ สมัยก่อนผมคิดว่ายิ่งมีคนรู้จักเยอะ ยิ่งมีคนรักเยอะ ยิ่งมีความสุขมาก แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า ท่ามกลางคนมากมายเหล่านั้น ผมกลับไม่กล้าเป็นตัวเอง ไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิด ไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริง เพราะกลัวว่าคนเหล่านั้นจะไม่ชอบผม กลัวว่าพวกเขาจะตีตัวออกห่าง ผมพยายามอย่างหนักที่จะรักษาความสัมพันธ์กับทุกคน พยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจ จนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความสัมพันธ์กับตัวเอง ผมเหนื่อยล้ากับการต้องสวมหน้ากากเข้าหาพวกคน เหนื่อยกับการต้องประดิษฐ์คำพูดให้ดูดี เหนื่อยกับต้องฝืนยิ้มทั้งๆที่ในใจมันร้องไห้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้คุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรมาก แต่ทุกครั้งที่ผมได้คุยกับเขา ผมรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ผมสามารถเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าเขาจะตัดสินผม เขาแค่รับฟังและให้กำลังใจ ผมรู้สึกว่าผมสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับเขา วันนั้นเองที่ผมได้ตระหนักว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่ความสบายใจเวลาคุยกัน คุณไม่จำเป็นต้องมีคนมากมายรายล้อม ถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจ ถ้าการกระทำนั้นทำให้คุณต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง จงให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้น คนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คนที่รับฟังคุณอย่างตั้งใจ คนที่เข้าใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรมากนัก เพราะคนเหล่านั้นแหละคือคนที่รักคุณจริง หลังจากวันนั้นผมเริ่มให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าปริมาณ ผมเริ่มกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วย และผมก็พบว่าชีวิตของผมมีความสุขขึ้นมาก เพราะผมไม่ต้องเหนื่อยกับการสวมหน้ากากอีกต่อไป วันนี้ผมแค่อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า